เสือขาเป๋ที่ทำให้ทั้งเมืองชุมพรผวา ตำนานอ้ายเป๋ เสือร้าย นี่คือเรื่องจริงเมื่อกว่าร้อยปีก่อน เสือร้ายที่แม้แต่กรมพระยาดำรงยังต้องตื่นมาไล่กลางดึก ปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คนไทยถูกเสือกัดตาย สามสิบสาม คน มากกว่ารถยนต์ชนในยุคนั้น นี่คือยุคที่ป่ายังครอบคลุม และเสือคือเจ้าป่าที่ไม่มีใครท้าทายได้ เสือกินคนไม่ใช่เพราะเนื้อคนอร่อย แต่เพราะมันป่วย แก่ หรือบาดเจ็บจนล่าสัตว์ป่าไม่ไหว และคนคือเหยื่อที่จับง่ายที่สุด และหนึ่งในเสือที่น่ากลัวที่สุดคืออ้ายเป๋ ตัวยาวเกือบเก้าศอก ขาหน้าข้างหนึ่งเป๋ แต่ดุร้ายเกินใคร มันฆ่าคนไปแล้วเกินสิบบางครั้งกลางวันแสกๆ หญิงสาวนั่งทอผ้าใต้ถุนก็ถูกคาบหายไปต่อหน้า ชายขึ้นตาลเพียงครึ่งลำตัวก็ถูกดึงลงมากัดชาวบ้านบอก มันไม่ใช่แค่เสือ แต่มันเป็นเสือสมิง มีวิญญาณคุ้มครอง พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม สมเด็จพระกรมพระยาดำรงราชานุภาพเสด็จมาชุมพร ได้ยินเรื่องจึงสั่งให้จดบัญชีรายชื่อ เหยื่อ เก้า คนที่ท่าแซะ ห้า คนที่กระบุรี มีทั้งที่หาศพไม่เจอ และเจอเพียงครึ่งเดียว คืนนั้น พระองค์ประทับในโรนอนกลางทุ่ง ก่อนฟ้าสาง เสียงโวยวายดังลั่น เสือ เสือ บางคนปีนคือบางคนปิดประตูห้อง พระองค์เองก็เฮวไล่เสือไปด้วย จนรู้ความว่าทั้งหมดเป็นเพียงคนละเมอที่ตกใจกันเอง ไม่นานต่อมา ชายชาวบ้านเดินลัดป่า เจออ้ายเป๋ต่อหน้า ในระยะเพียงไม่กี่ก้าว เขารีบลดปืนจากบ่า ขึ้นหนกยิงใส่หัว เสือตายคาที่ เสียงปืนครั้งเดียวปิดตำนานเสือร้าย ซากเสือถูกส่งต่อให้พระยาชุมพร สุดท้ายขายให้พ่อค้าจีนเอาไปทำยา ไม่มีใครรู้ว่ากระดูกหรือหนังเสืออยู่ที่ไหน เรื่องนี้สอนเราได้ว่าความกลัว บางครั้งเป็นเพียงภาพในหัวที่ขยายจนเกินจริง แต่บางครั้งภัยก็ซ่อนอยู่ในเงามืดรอเพียงจังหวะเดียว ไม่ว่ากับป่าหรือกับคนจงอย่าประมาท